เช้านี้ก็เหมือนเดิมครับผม ออกมาดันดิน เพราะมันยังไม่ ไม่เสร็จดินหมดก่อน ดินหมดก่อนก็เลยต้อง ไม่รู้รถดำเขาจะไปหาดินที่ไหนมาให้ เดี๋ยวผมเนี่ยเหลือประมาณนี้แหละ มันดูก่อนครับ แบ็คโฮเขา แบ็คโฮเล็ก เขาปรับแต่งขอบให้ใหม่ ปรับแต่งขอบให้ใหม่ให้อยู่ห่างกว่าเดิม นะครับ แล้วเราก็จะ มาปรับ เกรดปรับเนาะ เกรดปรับให้ได้รูปทรงที่สวยงาม เนี่ยเหลือเท่านี้ เหลือเท่านี้ครับผม ทางนี้ก็ต้องเกรดอีก อาศัยว่าเราพอได้เดินลงไปได้นะ กันฝั่งมันทรุดลงเนาะ กันมันสไลด์ลงฝั่งลงหนองลงบ่อ แล้วก็เลยเอาแบบนี้ดีกว่า ดูแล้วก็โอเคอยู่นะครับ ลึกนะนี่ ลึกเอาการเหมือนกัน วันนี้แดดแต่เช้าเลยครับผม ตรงไหนยังต่ำอยู่เดี๋ยวค่อยเอามาเสริมครับเอามาโปะ อย่างลึกแต่ว่าน้ำไม่ออกลึกสามเมตรนะ สามเมตรห้าสิบ เดี๋ยวรถ มาเกต ปรับพื้นที่ให้เรียบร้อย นะครับ นี่แหละวิถีคนบ้านนอก เดี๋ยวจะมาปลูกบ้านอยู่แถวนี้ บ้านกลางทุ่งเนาะ ปลูกบ้านกลางทุ่ง ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกัน